นี่ นี่ละน้อ คำโบราณเพิ่นว่าไว้ว่าไม่แก่ดอกเกินลัวจัวแก่เกินลงพระเพิ่นบามาแต่ข้าวเกีย ปีแก่เกินเพื่อควายควายเขาเล่นั่นเกินคราดสาดเกินหมอนเสื้อกองกระปอมเย่นั่นเลื่อนเล่น กระดานเกินแผ่นแป้นสุดคือแว่นเกินกระจกบ่ย่านตกนรกมาสั่งสอนโลกคนเฒ่า ควายเกินเขาปีเกินเจ้าผิดโบราณเฒ่าแก่ลูกเลื่อนพ่อเลื่อนแม่พ่อปานปอมเลื่อนแย่พ่อปานแช่นั่นเลื่อนน้อง บ่อายคนพ่ออยากห้องไอ้ผีป่าได้ยินน้ำกำเอ้ยน้อกำกำโพดว่าเหม็นกว่ากำเขีย พ่อแม่เว้าทางดีลูกมาดันทางหาย อยากอายมาอยากอายแมวอยากอายหอดเป็ดไก่ โอ้ยสั่งลูกเอาตั้งแต่ใจอยากเข้าวัดแต่น้อยบ่อายเท่าผู้เกิดโดน หากินคนเอ้ยน้องหากินก็เอ้ยน้องบ่เคยปล่อยสั่งให้ว่า ลูกบ่หูภาษา ของวัดว่ากะบ่หวนกูนี่สวดปวดหัว ไม่มาเย้าล้อมหัวมันบ่เพียงน้ำงาดอกคำเอ้ยอันบิดามารดาจะต้องเกินบทน้อย เบิ่งห้อยหมากับห้อยสร้างอยู่ตามทางห้อยใดไงเจ้านั้นเปรียบไม่ไปพุ่มกำลังอ่อนยิ่งสีสานดงกะบ่แข็ง เพิ่นว่าแห้งเด็กน้อยบ่ทอแห้งคนใหญ่ไม่ไปอ่อนโสเฮ็ดได้กะตอกเขาอย่าไปเว้าอวดเจ้าของ ลูกอย่าเว้าแบบมักย่องเสื้อคำปูผู้ตายไปเราบ่ทำแนวใดดอกปูเฮาอย่าไปเว้า เกิดเป็นวันถือขันเข่าไปวัดว่าออกว่าคำ เวียกบ่งานการบ่ทำสารกะตากะหมอแล้วอันเที่ยวเข้าแต่วัดว่า ยน้อง อ้าวซาอย่างน้อไทยคุมพลพากันลังไปวัดเขาอยากไปรับเศษพระจังมันไปทุกวันมือ ยามไปนั่งประนมมือเจ้าสั่งบ่ขี้คร้านนั่งฟังเทศนานนานบ่ย่านปวดขา คอ เจ้านั้นรู้จักบ่ คบกับพระพระเข้าบ้านนันยาวานพันกะไม เว้ากับพระนั้นใช่จะต้องครับทั้งผมตั้งประนมมือนอบขันหมอบการดอกขันน้อมในเฮือนเฮามีเพียงพร้อมมันบ่เตียงดอกผ้าพร คิดอยากนั่งก็ได้นั่งคิดอยากนอนก็ได้นอนไม่เห็นทุกข์ยากหอนสิไปยุ่งเกี่ยวอีหยัง ฟังสาโนลูกชายลาอย่าหาไปตากแดดผิวสิเกรียมหนังสิกลางลูกชายหัวอ่อนพอสิวี จงเสือคำพ่อแม่เว้าลูกชายเอ้ยเจ้าอย่าเลือนจิตเบิ่งลูกคนอื่นผู้เขานมซ้ำเจ้าเขากะสร้างตั้งแต่งาน พอให้นั่งอยู่แต่บ้านสมกับว่าลูกชายเดียวไปเกี่ยวอย่างทางวัดยาสุไปให้เศร้าไว้ ไปเมื่อใดมันบ่ลามรอเวลา สากอนคำเอ้ยเดี๋ยวนี้เจ้ายังอ่อนยาสุเลือนพ่อแม่เว่าละพี่สิเข้า หาสิลู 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 นั่นแล้ว